อันนี้ต้นเท่าไหร่น่ะ รู้ไหม อันนี้กระถางนี้เท่าไหร่ ถางสามร้อยยี่ กำลังเอามาจากสวนนะทุกคน สวยงาม โอ้ยมีแต่ต้นสวย สามร้อย สามร้อยยี่ ต้นละสามร้อยยี่สิบมารับที่สวนนะคะ อันนี้ เอ้ย อันนี้มีคนจองแล้วเหรอ อันนี้มีคนจองยังครับ ไม่รู้เหรอ ที่เขาลงจากรถนี่แหละถึงสวย อุ้ย นู่นน่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่นะทุกคน ต้นใหญ่ดอกก็สวยมากเลย อืม สวยเนาะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แสงจ้า โอ้ อันนี้สวย ฝั่ง ฝั่งด้านล่างนั้นก็จะเป็นยักษ์ญี่ปุ่นนะคะทุกคน กำลังออกดอกสวยๆ ยักษ์ญี่ปุ่นดอกเขาก็จะเล็กเหมือนคล้ายๆกลุ่มฮอลแลนด์เนาะ ต้นใหญ่มากค่ะทุกคน ต้น นี่ เทียบกับมือ อึ๊บ นี่ เห็นไหม ต้นใหญ่มาก สวนทรัพย์เจริญนะคะ ใครอยากมาเที่ยวชม อันนี้ อันนี้ยักษ์ญี่ปุ่นเหรอ แต่โคนใหญ่ ใช่ทุกคนยักษ์ญี่ปุ่น สวยเหมือนกันนะฟอร์มเนี้ย ส่วนมากเขาจะเสียบดอก เอ่อ ยักษ์ญี่ปุ่นกับอนาคอนดาเนาะ อ่า ยักษ์ญี่ปุ่นผสม น่าจะผสม บางอันก็ผสมอนาคอนดา แล้วเขาก็เอาไม้สีมาเสียบ นี่ค่ะ กลุ่ม เนี่ย ยักษ์ญี่ปุ่น ยักษ์ญี่ปุ่นใบเขาก็จะแหลมแหลมแบบนี้ ลายแหลม ส่วนกลุ่มนี้เป็น เป็น อ่า น่าจะเป็นราชินีพันดอก ฟอร์ม ฟอร์มยักษ์ ยักษ์ราชินีพันดอก ดอกเขาจะเล็กๆ ใบมนมนกลมๆ นี่ก็กลุ่มยักษ์ ยักษ์ นี่ค่ะ อ้วนเตี้ย ยักษ์อ้วนเตี้ยนะคะ กลุ่มนี้ ยักษ์อ้วนเตี้ย ทุกคน พาชมแบบแค่หอมปากหอมคอเนาะ อันนี้ อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มยักษ์ญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ อ๋อ เห็นสีเหลืองเมื่อกี้ไหน สีเหลือง นี่ค่ะทุกคน ดอกเหลืองเล็กๆ อืม ดอกสีเหลืองชั้นเดียวเล็กๆนะคะ ถ้าจะดอกสวยสะพรั่งต้องเป็นหน้าร้อนนะทุกคน ตอนนี้ก็ปลายฝน ปลายฝนก็ยังดอกไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าหน้าร้อนมาอีกทีเราจะ ถ่ายฝากทุกคนอีกทีนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไม้ของเราจะเป็นยังไง
อย่างนี้นะคะพี่รับรองว่าไม่เป็นอะไร เพราะว่ามันต้องแน่นไงถ้าไม่แน่นมันไม่ได้
อือฮึ <laughs> นี่ แล้วตรงกลางนี่ล่ะ
อะไรอ่ะ
มันจะไม่หล่นใช่ไหม ชึบ